เออไอ้นั่นมันมาไอ้นั่นมันเดินชิวเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไม่หนึ่งยืนเรียงนะเรียงตัวก่อนจะเปิดคลิป ไม่ได้เปิด
ไม่แล้วไอ้นั่นจะเอายังไงหรือว่าให้ปล่อยให้มันไป
ปล่อย
สวัสดีทุกคนเอ้ยแป๊บนึงโอเว่นอยู่ตรงนั้นก่อนอยู่ตรงนั้นก่อนแป๊บนึง
เขาไปเลย
เฮ้ยยืนหันหน้าหน่อย
โอ้มันอวดด้วยนะมันมีการอวดด้วยนะอวดตะเกียงหัวฟักทองกันอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับเราเองคนหน้าตาดีสตูดิโอ
เกมมีเมื่อมึงไม่ไปกับกูมันเป็นสตูดิโอ
มา
นี่คือ inventory ใช่ไหม
เอาล่ะเราจะพาชมห้องนะครับนี่เป็นโรงแรมแล้วมึงหันมาสนใจกูตากล้องเอาตากล้องเว้ย
ครับ มา
มึงจะมานี่อันนี้คือโรงแรมห้องแรกของ
เอ้ยแป๊บนึงกูกดอัดยังวะ อ่ะวัดพูดมาดิ
อ๋อนี่เป็นห้องของเรานะครับโรงแรมโฮมสเตย์เรานั้นมีชั้นวางของที่ทำจากเหล็กสแตนเลสนะครับ
อุ้ยใส่ด้วยความแข็งแรง
ซึ่งไม่รู้ว่าทำมาทำไมทำไมไม่เอาเป็นอย่างอื่นนะแล้วก็มีหนังสือให้อ่านด้วยไม่กี่เล่มหรอกนั่นแหละเอามาฟังกูก่อนสิแล้วก็นี่ก็จะเป็นห้องที่มี
โอ้โอเค โอเคมีหนังสืออ่านไม่กี่เล่มด้วย
คนอื่นเขานำหมดแล้วนิว
แล้วก็มี คนที่อยู่ห้องนั้นไม่ทำความสะอาดเลยเพราะฉะนั้นไปที่อื่นกันเถอะไม่น่าดูเลยโคตรสกปรก
ไปที่นี่ดีกว่า แป๊บนึงคนอื่นเขานำ เสียงอะไรวะ
ด้วยมันมีน้องผี
ใช่
มาขั้นตอนแรกนี่ตามเรามาเลยเรา
ระวังผีนะเว้ย
ดูอยู่แล้ว
พอเล่นเป็นแล้วเว้ยเมื่อวานเราเล่นมา
burn ให้หาของแล้วก็มา burn อู้
เช็คก่อน
อู้
เกิดอะไรขึ้นอู้
อุ้ยชีเด็ดบ้านั่นไง
ใจหมด
ไม่ทันขาดคำเมื่อกี้เห็นมันวิ่งตัดหน้าเราไปเลยเว้ย โคตรอันตรายเมื่อกี้แบบมฤตยูอะมฤตยูลี้ลับอะ
อืม เกมนี้เราควรกลัวจริงๆวะ
เห็นปะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเราตามไม่ทัน
เมื่อกี้มีน้องผีสุดน่ารักมา
โอเค
ขออาหาร
ใช่มาเซอร์ไพรส์ motherfucker
นะเอามาอีกรอบนะ
เออตากล้องตายด้วยใช่ไหมเมื่อกี้เห็นแบบวิ่งแบบตือดึง
ได้เรียบร้อย ไปนะ
เฮ้ยมีตังอย่าลืมไปใส่ซาวนะอยู่อันนี้ตึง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 
กู
<laughs> นั่นไงพอดีเลย
ไปเลยไหม
ลองผีนะ
ไปเลยปะไปเลยไหม ไปเลยไหม
ไม่ให้เราดูให้เราเฝ้าผีใช่ไหมเราสามารถดูตำแหน่งเฮ้ยผีมันวิ่งมาแล้วผีวิ่งมาแล้วระวัง ผีวิ่งมาแล้ว
แล้วใน
นั่นไง
อะไร
วิ่งไปเลยไหมวิ่งไปเลยปะ
ผีวิ่งมาแล้ว
เหลือ
วิ่งไปเลยปะ
ไปเลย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 
วิ่งแล้ว
อยู่ดีๆอ่านไม่ออกเหลือแค่ทางซ้าย
หรอคืออะไรอ่ะอ๋อคือนายหาของมาเผาเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเช็ค
ยังไง
เหลือแค่ทางซ้ายโอเค ใส่บาตรไหมครับ
หนังสือ journal อะไรวะ
โกเฮ้ยเจอคีย์หนึ่งไว้ไหนวะคีย์หนึ่งอะ
เฮ้ยคีย์หนึ่งเก็บมาก่อนมันน่าจะต้องใช้เปิดห้องสักห้องหนึ่งแหละ เราเดานะระวังนะ
ผีปะ เฮ้ย
ไม่เฮ้ยมันมาแล้ว มาเลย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 รีบมาแล้ว แต่ว่าวิ่งตัดหน้าชึง ปาดคอแล้วไอ้นั่นไปไหนแล้ววะ
ไฟหายังไงกด F
โคมไฟนี่กด
กด F
F กด F กด F แต่ในมือถือมันจะมีปุ่มให้อยู่น่าจะนะ
ใช่
แล้วไอ้นั่นอยู่ไหนอะ
ไอ
คีย์ใช้แล้วเอาใช้แล้วเหรอ
คีย์หนึ่งใช่แล้วเหรอคีย์สอง
โอเว่นเอาหมาไปสังเวยมันดิสังเวย
เอ้ยเดี๋ยวคีย์สองคีย์สองเอ้ย อะไรวะ
ไม่เราสามารถดูผีได้เว้ยสามารถดู pattern ผีได้เพราะว่าคุณนายไปหากันเลยไม่มันจะมีทาง
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีทางหนึ่งที่พวกเราต้องไปกันน่ะเดี๋ยวเราไปทางขวากันก่อนนะเว้ย
ซ้ายขวาอยู่ในลองเดินไปดู อ่ะได้งั้นเราไปทางซ้ายเอ้ยแต่ทางขวาผีมันจะมานะ
ไปหมู่เลยไปหมู่เลย
ไม่มีตังค์ถ้านายไปทางขวา เป็นอันนี้เลยเว้ยเป็น เป็น โอ้
อ้าวทำไมกูโดนอ่ะ
นี่มันตามทันเลยอ่ะ
มันกระโดดมางับเลย <laughs> เกือบตาย
เฮ้ยเดี๋ยวพวกนายเดี๋ยวพวกเราวิ่งไปทางขวาพร้อมกันหมดเลยนะเว้ย
เราตายแล้ว
เออได้แต่เมื่อกี้มัน อิทธิฤทธิ์แรงกล้ามากเลยเว้ย
ผีแม่งเข้า safe zone
ใช่ไม่คือมันเข้า safe zone ไม่ได้แต่มันวิ่งไปทางขวาแล้วอะมีตังค์สนใจวิ่งตามหลังมันไปไหม
นำมาไปทางขวาน่ะ
ไป
วิ่งตามหลังแล้วก็โดนงับไง
อาจารย์โกโจ พวกเราต้องกำจัดคำสาประดับพิเศษเนี่ยดูจากการแต่งตัวนะ
อย่ามีฮานาเตะอย่ามีฮานาเตะไอ้นี่มันจะมาอวดตะเกียงเลยนักหนาวะ
ใช่
เอนฟานำเลยไปเร็วไหนมีตังค์ใครบอกว่าจะนำอ่ะมีตังค์นำดิ
ซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวาตอบมา
ใครอ๋อ
นะ
ซ้ายหรือขวา
ไปเลยตามเรามาตาม้เรามาตามเรามาเร็ว
โอ ทางขวาทางขวาทางขวาไปเลย
ตามเรามาเร็ว ตามเรามาเร็ว
มา
ตามมาตามมาตามมา
หาของกัน
เราเล่นอยู่เมื่อวานเราจำทางได้แต่เราไม่รู้ว่า key เราไม่รู้ว่า key สองอยู่ไหน
ไม่มันเอาอะไรไปเผาอ่ะ ใครเอาอะไรไปเผาแต่แรกแล้ววะ
ไม่รู้ แต่ key สองไม่แน่ใจเหมือนกัน ผีไม่มา <laughs> มันวิ่งมาล่ะ
ใคร มีคนยืนเฝ้าให้อยู่เลยเหรอวะ เฮ้ยนี่ไอ้คีย์สามเจอคีย์สามแล้ว
ใช่ key ไม่รู้ว่าแต่ว่า key สามที่ตรงไหนวะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ผีมา
ไม่ไม่ไม่
ผีมาแล้วอู้
ไม่เหลือเลยเว้ยขนาดหลบมุมก็ไม่เหลือ
ตายหมดเลยเหรอ
ตายหมดเลยดิมีตังค์รอด
ไม่ตายเหมือนกันตายคนแรกเลย
แย่ผีมันกระโดดเกาะหน้าเป็น
อุ้ย
facehugger เลย
อยู่ดีๆผีมันก็วิ่งมา
เอออันตรายมากเลย
เฮ้ยอ๋อระวัง
โอ้ยเกือบกลายเป็นอาหาร
อุ้ย
เอาแล้วต้องเอาอะไรไปเผาอ่ะ
ปลาแล้วไง
อะไรอ่ะ
เอาตอนน่าจะเป็นกระดาษหรืออะไรสักอย่างไหมหรือว่าหนังสือหรือว่าอะไรเราไม่รู้
เอา key สองไปทางซ้าย แต่ key สองอยู่ตรงไหนอ่ะโอเว่นไหนอ๋อทางซ้ายใช่ป่ะโอเคเดี๋ยวพวกเราไปหา key สองตรงทางซ้ายกันเว้ย มาตามมาตามมาเอ๊ะเดี๋ยวล่าสุดผีไปทางไหน
อ่าได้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  เออทางขวา ไหม ทางขวานะ
ดู
แต่ว่าเออ
โอ
นั่น้ไง
โอเคร้อย
ไม่นี่มันไปทาง
งั้นรอให้ผีไปทางขวาแล้วพวกเราก็ไปทางซ้ายกันเนาะ
เออ ไม่เราว่าเราต้องใช้ทีนี้ไปตามหลังผีแต่ไม่ให้ผีเห็นน่ะถ้าผีมันซูมเมื่อไหร่เราก็คือมันล็อกเราแล้วอะ
โอเค
เตรียมตัวตายได้เลยอะ
งั้น
ซูมเหมือนตอนใช้ไอเนี่ยโคคุเซนน่ะของอิตาโดริ
โอเค
เออจะซูมอย่างนั้นเลย
รอ แล้วเดินตรงไปเลย แม่ไอทางเดินตรง อ๋อโอเคโอเคโอเค ตอนแรกนู้นมาวิ่งไปเลยนะตามเรามานะ
อุ้ยโอ้ ย
ตามเรามาตามเรามาเร็วเร็วเร็วทางซ้อนเอ้ย
3 2 1 ไปเลย
ซ้าย
เอ้ยเข้าทางนี้ผีจะไม่มาเว้ยหรือเปล่าวะไม่รู้ว่าเมื่อ
เหรอ
รู้ได้ไง
วานกูมาทางเนี้ยอยู่ดีกู
อุ๊ย
เฮ้ยเนี่ย
ก็ชนะเพราะว่าเพื่อน
เฮ้ยตรงนี้มันเช็ค อะไรอ่ะตรงนี้มันเช็คได้
เช็คว่ามีกุญแจอยู่ใต้เตียงหรือเปล่า
เออไม่เจอแฮะ
เดี๋ยวช่วยกันค้นหาเว้ย เดี๋ยวพวกเราแยกกันค้นหาทางนี้เลยนะระวังผีมาตรงกลางด้วย
มาแล้ว
เฮ้ยเจอ
โอ
พี่มา
คีย์สอง้
ไอ้นิว
มีตังค์เราเจอ
ไอ้ฟ้า
โอ้ผีผีผี
คีย์
โอ
ผีผีอยู่
้
อุ้ย ตกใจหมด
เนี่ยคีย์สองอยู่ทางนี้ตามมาตามมาตามมานี่นี่นี่แล้วก็เดินเดินเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลยประเด็นเราขอเก็บ stamina ก่อนเราขอไม่วิ่ง
ไม่เก็บ stamina พี่ก็ไม่รอหรอก
อ่ะนี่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 ตรงนี้ตรงนี้แหละนั่นแหละก้มไปเก็บเลย
เอ๊ะมีเหรอ
ระวังเดี๋ยวเราดูลาดราวให้ผีให้อ๋อดูลาดราวผีหน่อย
อ๋อข้างล่างเหรอ
เก็บมาเก็บมาเรา
เวลาเรา
เก็บได้แล้วเก็บได้แล้วเก็บได้แล้ว
ต้องปกป้องมีตังค์ ระวังผีมานะ
ได้ที่สองแล้วได้ที่
ออกยัง
เราดูให้
สองแล้ว
ไง
ฮะกดเดินมันมาแล้วมันมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่งทางนี้วิ่งทางนี้วิ่งทางนี้
มาแล้วพี่มา
ตามมาตามมาตามเราไป
โอ้
เอาอะไรหนีหนีเลยหนีเลยหนีเลย
ตามเรามาตามเรามาตามเรามาโอ้ยตาย
ฟ้า มันมาทางเนี้ยฟ้าทำไงดีอะ
ถ้าผีมันจะล่าพวกนายก็คือพวกเราปลอดภัย
วิ่งเร็ว วิ่ง
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
นั่นไง
กลับห้องเดิมก่อน
ชึบชึบชึบเก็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 บมาเก็บมา
โอเว่นโอเว่นเหมือน Google Map อะเฮ้ยไอ้ฟ้าตามมาเร็วไอ้ฟ้าตามมา
ขี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วมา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 วิ่งมา
ไปนะไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวผีกำลังวิ่งมาผีกำลังวิ่งมา
วิ่งนะวิ่งเลยนะ อุ้ยว้า โอเค
เดี๋ยวผีมันจะมาทางขวา
ต่อจ้ะ
ไม่คอหักตายคู่เลย
โอเค
อ๋อ
เออรีบรีบเก็บ
เก็บได้แล้วเก็บได้แล้วเฮ้ยฟ้าผีกำลังมาผีกำลังมาชิดตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งโผล่อย่าเพิ่งโผล่หน้าชิดก่อน
รีบเก็บ โอเคไป เราปิดไฟเราปิดไฟ
ฟังเสียงฟังเสียง
เพื่อน ไอ้ผีนี่มันต้องปิดไฟใช่ไหมมันถึงไม่ทำอะไรหรือต้องคลาน
ไม่ต้องแอบเว้ยอย่าให้อยู่เลยเฮ้ยฟ้ามาไอ้ฟ้าตามมาผีไปแล้ว
ผีไป ผีไปขวาแล้วโอเว่นบอก
ผีมาหันหลังให้แล้ว
รอผีกระโดดใส่นะ
วิ่งตามผีเลยวิ่งตามผีเลย
เอ้ยพวกนายวิ่งมาเลยเราเห็นนายผ่านหน้าต่างอยู่มีตังค์วิ่งมาเลย
สเตอร์เราจะหมดแล้ว
มาได้แล้วได้แล้ว
โอเคสวย
กุญแจอะไรกุญแจสามใช่ไหม
เอาแบบนี้เว้ยฟังก่อนนะแผนเราคือตอนนี้คือขาดกุญแจสองใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมขาดกุญแจสองผีวิ่งไปทางขวาพวกเราไปทางซ้ายถ้าสมมติว่าผี
แอบในห้องตรงมุม มันแอบในห้องได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวเว้นถ้าผีมาทางซ้ายอ่ะฝากพิมพ์ในช่องแชทนะแล้วคือถ้าพวกเราอ่ะอยู่ตรงกลางอ่ะอยู่ทางตรงกลางอ่ะผีจะเห็นพวกเราต้องแอบตรงซอกเว้ยเหมือนกับไฟฟ้ากับเราเมื่อกี้
มันแอบในห้องได้ด้วยเหรอ อ่ะได้ บอกให้โอเว่น ผีไปทางขวาแล้วไปเลยไปเลยผีไปทางขวาแล้วเร็วๆรีบไปเอารีบไปเอาไอ้นี่มาเปิด
เดี๋ยวเราต้องเอากุญแจปลดล็อกก่อน อีควิปอ่ะกุญแจสาม
อันนี้มันใช้กุญแจอะไรเนี่ย
กุญแจสาม
กุญแจสองเออกุญแจสามต้องเปิดกล่องตรงนี้กุญแจสามต้องเปิดกล่อง
เปิดได้แล้ว เฮ้ย เก็บได้แล้วเก็บได้แล้ว เดี๋ยวผีจะวิ่งมาทางนี้เดี๋ยวผี
เร็ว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 มันกำลังจะมาเร็วเร็วเร็ว
เราเก็บของให้แล้ว
ถ้าผีมาบอกด้วยนะ
โอเคบีบไปซ้ายแล้วบีบไปซ้ายแล้วบีบไปซ้ายแล้ว
รอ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  รอรอ
เก็บเก็บเก็บไฟทุกคนเก็บไฟเก็บไฟ
ครับพี่มาแล้ว
ไม่ต้องเก็บไฟเว้ยเปิดไฟได้
เฮ้ยมันเหมือนโดนล็อกอ่ะนั่นไงสัตว์กูว่าไอ้กูโดนล็อกไอ้เวรเลย
โอ้ยจะรอมาทำไม ไม่นิวฟังก่อน ผีอ่ะถ้าผีมาคือฟังตามเรานะผีมาไม่ต้องอยู่ตรงกลางให้หลบอยู่กับพวกเราเหมือนเมื่อกี้ตรงซิงค์เมื่อกี้
ไม่แล้วมีตังเปิดในกล่องสามแล้วเจออะไร
คือระยะผีมองเห็น โปะ
เปิดกล่องที่มันใช้คีย์สาม
เจอฟักทอง
เหรองั้นก็มาเผาดิ
เดี๋ยวต้องไปหยิบใหม่ ใช่ใช่เดี๋ยวต้องไปหยิบใหม่โอเคเอาอีกรอบนะ รอบนะ
โอเคงั้นมีตังไปหยิบฟักทองเราจะไปเอากุญแจสอง
เป็นไงเดี๋ยวขอปรับกราฟิกหน่อยดีกว่า
นั่นแหละแล้วให้โอเว่นดูลาดราวให้
เดี๋ยวผีไปทางขวาเดี๋ยวพวกเราไปอีกรอบ มา
ไม่เราก็ต้องให้ผีไปทางซ้ายเว้ยแล้วค่อยไป
ตามมาเร็วตามมาเร็ว ไม่ถ้าผีไปทางซ้ายผีจะเลี้ยวเข้าไปตรงเนี้ยแล้วก็กลับมาเว้ยแล้วผีก็จะเห็นพวกเราพอดีเราจำ pattern ไม่ได้ละมาเราเก็บของแล้วเดี๋ยวพวก
อ๋อ เออเนอะ
เก็บเลยเก็บเลย
นายเก็บ key สองนะ โอเว่น
อืมได้เก็บคีย์สองกัน
โอเว่นโอเว่นเตรียมพิมพ์นะ
โอเคที่สองมาแล้ว
เก็บเนี่ยเดี๋ยว พวกเราชิดเดี๋ยวอ๋ออ๋ออย่าอยู่ตรงนั้นอ๋อมาอยู่กับพวกเราก่อน
ได้ที่สองแล้วได้ที่สองแล้ว
นี่ผีมาแล้วเดี๋ยวโอเว่นบอกว่าผีไปทางเฮ้ยนี่ผีมาแล้วเงียบก่อน
แล้วซ้ายแล้วซ้ายแล้ว
ไอชิเกโยยูเมโว
อ้าวโดน
อู
เอากูไม่รอดแล้วไอ้เวรนะ
้
ตายอ้าว
เอ๊ะหรือว่าต้องเก็บไฟวะ
อ๋อยา
เอ้าทำไม
หรือว่าต้องเก็บไฟ
เอาเรียบร้อยทุกคนได้ยินเสียงเอนไฟอย่างนั้นก็รู้เรื่องเลย
เอ๊ะเดี๋ยวเอนฟากับไออ้อยังอยู่เหรอโอเคเรียบร้อย
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ตายแล้ว ไม่เหลือ
ไม่คือตอนนั้นพ่อนายน่าจะแบบเออล่อออกไปเลยอะ
อืม
ล่อวนหน่อยก็ยังดี
ไม่หรอก
อุ้ยผีวิ่งไปแล้ว
เพราะว่าตอนนั้นเราวิ่งได้เลยไง
เอาแบบนี้งั้นพวกเรานั้นเก็บกุญแจเก็บอะไรเสร็จไปอยู่อีกห้องนึงดีกว่า
เออได้
มันน่าจะแบบใกล้ผีน้อยกว่าเว้ย
มัน สรุปมันหลบผีได้จริงเหรอ
ไม่แน่ใจงั้นพวกเราปิดไฟไหมรอบเนี้ยเอ้ยนี่มาหลบในห้องนี้กันไหม
ไม่แต่ปิดไฟก็ไม่น่าไม่มันไม่ใช่การหลบนะมันคือการเช็คนะก็คือเหมือนก้มใต้เตียงเฉยๆอะ
เฮ้ยเดี๋ยว เนี่ย นี่ในทางนี้ นี่
อุ๊ย
อ้าว
นิวทางนี้ทางนี้รอผีรอเ
ผีมาละ
ผีไปกลางผีไปกลาง
ฮ้ยนิวอย่าชิดมุมกับเราไว้ชิดมุมเราปิดไฟไว้
ผีไปกลาง ทุกคนเร็วผีไปกลางแล้วผีไปกลางแล้ววิ่งวิ่งวิ่งเอ้ยผีมันกลับมาแล้วไปซ้ายแล้วซ้ายแล้วซ้ายแล้ว
ผีไปซ้าย เดี๋ยวผีอยู่ตรงไหนสรุป
ซ้าย
ตรงเราเนี่ยแหละ
มันไปทางซ้ายมันอยู่พวกเราใช่ปะ
ใช่
ใช่
แล้วถ้าผีไปขวามันจะมีระยะเวลาวิ่งอยู่
ถ้าผีน่าจะถ้า
อ๋อรู้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวพวกนายบอกว่าผีไปขวาปุ๊บอะถ้าผีไปขวาเมื่อไหร่บอกมานะ
เออ
นิวเรารู้ทางแล้ว
จัดไปเอ้ยเรายังไม่ได้เก็บฟักทองเลยอะแต่มีแต่กุญแจนะเก็บกุญแจยัง
มันจะมีทางนี้ผีมันไม่เดิน เราเก็บฟักทองให้ละ
โอเคได้งั้นเราเดี๋ยว
ผีมาขวายังผีมาขวายัง
เราไปกับนายถ้าเราสองคนรอดก็คือผ่านแล้วล่ะ
ยัง มันไม่กลับมา ไปแล้วไปแล้วไปขวาแล้วไปขวาแล้วมา
เฮ้ยนิววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ตามเรามาตามเรามาเลี้ยวขวาเว้ยผีจะไม่เดินตามลายนี้เว้ยได้แล้ว
โอ้ ไม่เราก็วิ่งซ้ายเหมือนกันแหละ
นายได้กุญแจยังนายได้กุญแจยัง
กล้ากล้าและท้าทายเว้ย
นิวได้กุญแจยัง
กล้าหาญชาญชัยอะนะ
ไปหนึ่งได้กุญแจยังนิว
ได้แล้วนี่ไงคีย์สอง
อ่ะขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน เฮ้ยแผนนี้พวกเราใช้ได้ว่ะนี่ตามมาตามมา
ฮะ
ข้างบนมีอะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะ equip ก่อนโอเคมา เฮ้ย I have a key guys
เฮ้ยเดี๋ยวพอถึงด่านสองอ่ะพวกเราแยกกันไปนะเว้ยรีบไปดับไฟ
อี
โอเคปะ
ไปเลย save unlock ตก
โอเคไหมเฮ้ยเดี๋ยว เก็บใครเก็บอ่ะ
ใช่วุฒนาสองมันต้องใช้แบบว่าความไอ้นี่มากกันนะ
อ่ะไม่เอา อ่ะอ้อแล้วอ้อกด G อ้อกด
อันนี้
G มันจะมีไอตัวอันนึงอยู่ นั่นแหละแล้วก็กด equip เว้ย
inventory
แล้วก็ลงมาลงมา
อืมอืม
เอ้ยเราอ๋อได้นะ
คนบ้าเลยทำบันไดแบบนี้วะ
เฮ้ยแต่ว่าแผนพวกเราใช้ได้นะเมื่อกี้เนาะ
บันไดหักหรือยังไง
ใช่ไหมนิวเมื่อกี้แผนพวกเราใช้ได้เนาะ
กี่นาทีแล้วเพื่อน
อ่า
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมั้ง
ใช่ไม่ถึง10 นาทีมั้ง
สิบกว่านาทีไม่ถึง10เลยเหรอเราว่าสิบกว่านาที
เนี่ยแผนเมื่อกี้พวกเราใช้ได้เว้ยเห็นปะ แผนเมื่อกี้พวกเราใช้ได้เป็นไง
เออ
ดีมากเลย
เออปวด